โอลาชื่อซับไพเนาะเอ้ยเดี๋ยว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  มัวแต่ มัวแต่ มัวแต่แบบ มัวแต่ไปตั้งค่ายนั้นอยู่โอ้ยเดี๋ยวแม่งไม่ดูไม่ดู ไม่ดูสภาพแวดล้อมเลยว่าตัวเองกำลัง ไปยืนตากหิมะอยู่โอเคเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยต่อไปก็จะมาพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Natural Disaster นะซึ่งตอนนี้ ภัยพิบัติที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นภัยพิบัติที่มีชื่อว่าพายุหิมะเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ไปหาที่อุ่นๆแอบก่อนโอ้โหแม่งเมื่อกี้เราไปแบบ มัวแต่ไปดู มัวแต่ไปปรับไอ้นั้นอยู่แม่งมัวแต่ไปกดมัวแต่แบบเออ แม่งไม่ดูสภาพแวดล้อมว่าเจออะไรบ้าง แม่งพอเปิดหน้าจอมาโอ้โหหน้าเหวอเลย โอเค ก็แบบนี้เนี่ยเราจะ ต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติเนาะซึ่งภัยพิบัติเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรสุ่มๆเนาะก็จะมีภัยพิบัติมากมายให้เราเลือกเล่นกัน ก็ เราก็จะต้องคอยเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นกรณีเนี่ยถ้าภัยได้เจอกับพายุหิมะซึ่งพายุหิมะเนี่ย มันจะแบบมันจะหนาวไงแล้วคือแบบเราก็ต้องแบบไปหาที่อุ่นเพื่อแอบ โอเค ตอนนี้ โอเคจบเกมละ เดี๋ยวไปขอ reset character นึงเพราะเมื่อกี้ไปก็แบบไปตากหิมะนานอยู่พอสมควรโอเคแบบต่อไปมาแล้วเป็นแบบเกี่ยวกับ จรวดเนาะซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งบนจรวดได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปกดสวิตช์ทำให้จรวดมัน มันทำงานเนี่ยมันก็จะแบบเออลอยไปเลย ซึ่งลอยไปที่เนี่ยไปก็ไม่รู้กันว่ามันลอยไปไหนเนาะใครเคยขึ้นไปแล้วก็บอกว่าใครไม่บอกแล้วใครไม่เคยขึ้นก็เคยมีความคิดที่อยากจะขึ้นไปแต่ว่าขึ้นไปไม่ทันไงสะพานร่วงหล่นมาแตกตายโหงก่อน ก็ขึ้นไปไม่ทัน มันทำไงบางคนแบบขึ้นมาจากสะพานแล้วแบบขึ้นมาไม่ทันก็เออแตกตุยไปก่อน จรวดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยจรวดจะลงมาทับไหมเนี่ย ตรงนี้จรวดยังไม่ทำงานดีนะ เดี๋ยวก็คงทำงานอีกสักพักหนึ่งโอ้โหไม่เห็นเลยว่าอะไร เป็นภูเขาไฟเนาะ ซึ่งกรณีที่เกิดภูเขาไฟเราต้องไปหาที่ หลบก่อน ที่สำหรับหลบเท่าทานภูเขาไฟโอ้โห จรวด เรียบร้อยค่ะขีดไปแล้ว ไอพี่ในจรวดน่าจะรอดนะเพราะตกโลกตายไปแล้ว ตรงนี้เราเจอกับภูเขาไฟ เดี๋ยวไปเปิดเสียงให้ทุกคนเนาะ บอกเสียงเกมก่อน เรียกอะไรอ่ะ แม่งมีบางคนแบบขึ้นไปอยู่บน อุ้ยเดี๋ยวนะหลังคาหายไปแล้วมีคนบางคนนี่คือแบบขึ้นไปอยู่บนภูเขาไฟอ่ะโอ้โหแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเชื่อเหอะเดี๋ยวก็ตาย ตายแน่นอน โอเค อุ้ยอุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว ต้อง อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่ง โอ้โหเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนข้างๆขิด ปลอดภัยว่าอยู่ตรงนี้คงไม่ค่อยปลอดภัยแล้วไปหาที่ โหเมื่อกี้ใกล้มากอะ่ะ เหลือไม่กี่คนแล้วผู้รอดชีวิตยังเหลือคนที่แบบอยู่ในภู ยังมีคนที่แบบอยู่บนภูเขาไฟอยู่เนาะ อืม วิรอดกันห้าคน ถือว่าน้อยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแสดงแถบรายชื่อผู้รอดชีวิตที่รอดไปมากที่สุดนับเป็นสถิติซึ่งถ้าไทยเนี่ยก็ครองอันดับหนึ่งเลย ถือว่าหล่อหล่อเท่เลย โอเคเรามาลองมาต่อไปซึ่ง Forest Station เป็นแมปปั๊มน้ำมันเนาะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอืม นี่นะถ้าเกิดว่าเกิดไอ้น้ำท่วมมันก็ถือว่ารอดยากอยู่ ซึ่งจะเจอไหมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็คอยสังเกตการณ์ไปก่อนนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืมอยู่ชนเสาสิเพื่อน ฟ้าผ่า โอ้ยเพื่อน เรียบร้อยแตก ฟ้าผ่าจังหวะนี้เราก็ต้องไปหาที่กำบังหลบ โอกาสที่แบบมันจะตกลงมาใส่หัวเราเนาะโอเคมีคนตกลงมาแตก ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราไม่ควรที่จะไปหลบ ฟ้าผ่าที่ใต้ต้นไม้เพราะว่าอาจจะผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วก็แบบช็อตแตกตายได้ เราควรจะหลบอยู่แต่ในอาคารเนาะ เราต้องหลบอยู่ในอาคาร อย่าไปยืนที่กลางแจ้งไม่งั้นเราก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดอย่างเช่นเราไปยืนอยู่ตรงสนามบอลอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดเนาะก็ทำให้มีโอกาสที่จะฟ้าผ่าลงมาใส่หัวเราได้เพราะว่าแบบเราเป็นสายล่อฟ้าไงเพราะว่า เราเป็นจุดที่สูงที่สุดตรงนั้น โอ้โหเรียบร้อย เพื่อนของ เมื่อกี้เพื่อนแบบโดนฟ้าผ่า อยู่ใกล้เลยเมื่อกี้ ว้าย อย่าละอย่าลงมาตรงหัวเราสิ โอ้ยคนนั้น ยิงอยู่ในจุด โอ้ไปแล้วลอยแล้วไปทางป้ายเลย น่าจะไม่รอดนะคนที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้ โอเครอดประมาณ ประมาณครึ่งนึงได้ อีกครึ่งนึงน่าจะตาย เดี๋ยวตรงนี้เราก็รอแมปต่อไปก่อน Rainbow Rice เป็นแมปชิงช้าสวรรค์เนาะ โอเครู้สึกว่ารอบนี้จะเป็นพายุทราย พายุทรายก็น่าจะเป็นภัยพิบัติที่แบบบางครั้งก็แอบยากบางครั้งก็แอบง่ายนะ แต่ส่วนตัวพายมองว่าง่าย มองว่าง่ายอยู่พอสมควร ที่ยากแล้วไปคิดว่าน่าจะเป็น น้ำท่วมอ่ะน้ำน้ำท่วมนี่น่าจะยากสุดแล้วมั้ง พายุทรายเนี่ยเราต้องพยายามหลบไอ้พวกสิ่งของที่มันจะพัดพาเราไปอ่ะทำให้เราตกน่ะไอ้คนที่อยู่ในชิงช้าสวรรค์ไม่น่ารอด พากันแตกกันทีละคน ตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ยน่าจะเหลือกันไม่กี่คนแล้ว โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นคนนึงแบบปลิวไปกับ แผ่นกระเบื้องมันอะโอ้โหแม่งปลิวไปพร้อมๆกันเลย ก็ไปเห็นคนกินแอปเปิลอยู่ จริงๆหลบอยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ทางที่ถูกเสมอไปเรียบร้อยเอ้าโอ้โหเรียบร้อยไปกันหมดเลย โอเคเหลือเราคนเดียวแล้วตอนนี้ บอกแล้วว่าบางทีพายุทรายมันก็แอบยากบางครั้งมันก็แอบง่าย แต่ในกรณีเนี้ยเพื่อนจะไม่รู้ไงว่าพายุทรายมันทำยังไง ต้องแค่เราคนเดียว โคตรหล่อเท่เลย โอ้โหแม่งไอ้นี่เป็นแบดบอยหมดเลยแม่งใส่ชุดเหมือนกันสามคน โอเค รอบนี้เราเจอกับ พายุอีกแล้วแม่งเจอแต่พายุ เฮ้ยรอบนี้เป็นทอร์นาโด หนีก่อน กูอย่าเข้ามานะอย่าอย่าโอ้โหแม่งเข้ามาใกล้มาก ทอร์นาโดอ่ะถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปทอร์นาโดมันดูดเราจาก ถ้าเกิดว่าเราอยู่บนที่พื้นแล้วทอร์นาโดมันดูดเราเราจะเราจะไม่ตายแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่สูงอ่ะเราตายแน่นอนเพราะเราจะโดนทอร์นาโดดีดไปไกลมากและกระแทกกับพื้นตาย แต่คนที่โดนทอร์นาโดดูดจากพื้นดินก็แค่วิกหลุดไปเท่านั้นแหละ เออก็แค่ผมร่วงอ่ะ อุ้ยมาแล้ว อุ้ยจะวิ่งไปทางไหนดีวะ แหมนี่แม่งขับรถชิวเลย โอเค ก็สำหรับทอร์นาโดเนี่ยก็คงไม่ได้ยากอะไรมากเนาะเพียงแค่เราแค่ไม่ต้องแบบเข้าไปใกล้มันก็พออะ แต่ในชีวิตจริงนี่ทอร์นาโดรุนแรงกว่านี้เนาะ แค่โดนพัดไปนี่ก็เออกระแทกพื้นก็ยังไงก็ตายอ่ะ แต่อันนี้มันเป็นในเกมไง โอเค คือแต่ว่ารอดน้อยเนี่ยแม่ง โอ้ยปิดแชทก่อนแม่ง มีคนพิมพ์คำหยาบ แก๊งนี้ก็โอ้โหสามคนมาด้วยกันชัวร์ เขาก็ ตั้งชื่อเหมือนกันด้วยนะเอาไว้เฮียนี่ ตายทำไมวะนั่นน่ะ รอบนี้เป็นพายุหิมะอีกแล้วโอ้โหแม่งจะไม่ได้เจอด่านที่แบบ ไอ้นั้นเลยอ่ะ เป็นพายุหิมะอีกเช่นเคยเนาะ มาก็รอดง่ายๆอยู่ด่านนี้ หลบตรงที่อุ่นๆที่ไหนบ้างวะที่มันจะอุ่นๆ ตรงนี้ก็น่าจะพออุ่นอยู่ จริงๆถ้าเกิดว่ากรณีที่เราเจอพายุหิมะเนี่ยเราควรจะไปแอบในที่แคบๆนะแต่ในกรณีตรงเนี้ยก็คือแบบ ที่แคบๆอ่ะมันไปอยู่ด้านบนเว้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ด้านบนอ่ะเราก็มีโอกาสที่จะโดนพัดแล้วก็ปลิวแล้วก็ตกลงมาตายได้ก็เพราะฉะนั้นก็เราอยู่ที่สูงเราก็อยู่ที่ต่ำๆดีกว่า ตรงนี้น่าจะปลอดภัยสุดละ อุ้ย เนี่ยก็ต้องระวังนะบางทีแบบเจอเศษแล้วก็แบบมันพัดพาเราปลิวไปด้วย ต้องระวัง บางคนเหลือเลือดกระต้อยหนึ่ง แล้วประมาณ เอ่อเก้าคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปเนาะ แบบนี้ก็โอเครอบนี้คือแบบไม่เจอพายุเนาะก็โอเค เบื่อละด่านที่แบบพายุอ่ะเออเบื่อละแม่งพายุมาเจอไปสองรอบแล้วอยากเจอแบบด่านใหม่ๆบ้าง ลองดูมาว่ารอบนี้จะได้ด่านอะไร เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมสุดท้ายที่ไปเล่นละโอเค โอ้โห สึนามิ โอ้ยอย่าขวางเราสิเพื่อน สึนามิอยู่ที่สูงมากไปก็ไม่ดี เพราะบางทีด่านมันก็บ้ากับแม่งเจอสิ่งของแม่งดีขึ้นมาแบบตกลอยฟ้าก็มี โอเคมา เดี๋ยวพอสึนามิผ่านไปเดี๋ยวไฟจะกระโดดลงไปเลยนะ <laughs> มีคนแตก เดี๋ยวคอยดูมันจะมีบางคนที่แบบโดนดีดนั่นไงเนี่ยแม่งโดนดีดเนี่ยเห็นไหมมีคนแบบ ตายเพราะว่าไม่ตกแต่ว่าตายเพราะด่านมันกระแทกใส่อ่ะเออตายเพราะสิ่งของมันกระแทกใส่แล้วก็แบบก็ตายเรื่อยๆเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไปก็คงเพียงเท่านี้เนาะก็คลิปนี้เนี่ยไปอัดตอนวันเสาร์นะไม่ได้อัดตอนวันอาทิตย์ก็ดองไว้อ่ะพอดีว่าวันอาทิตย์เนี่ยไปไม่ได้ว่างเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไปด้วยเนาะก็ไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ